ใส่เบ็ดกบครับ นี่ เบ็ดกบ มื้อนี้ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาใส่ปู สิมานบ่มื้อนี้มื้อนี้ครับ แต่ว่า กบปลานี่กบนี่ เห็นห้องหลายอยู่ โดดหลายพร้อมครับเบิ่งเด้อมื้อแลงสิมานบ่ติดตามครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้า ไม้นี่สวยเลยไม้ไม้ไม้กบไป เบิ่งวิธีการใส่เบ็ดกบครับ ใส่มาได้จักหลังใส่มาได้สี่ห้าหลังแล้ว โอ้แพนด้าแล่นนำดีครับ เหมาะเหมาะไม้นี่เหมาะ ผงยังว่ามัน ก็เป็นผงกบตรงนี้เลย นี่ครับไม้ครับ มันขึ้นห้องหลายอยู่มันโตมันขึ้น ใส่ร้อยไปอีกใส่ร้อยเลยนี่ ไม้สวยเลยครับนี่ ติดตามครับ นี่นี่ คลองครับคลองสวนตามมันเก็บมัน เมื่อเรา ครับมือแรงมาครับ ตามมือแรง ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับเครื่องเบ็ดปลาเบ็ดกบ ใส่ปูน้ำมือนี่ มันนี่สิมัน เขาฐานเขาฐาน นี่เราฐานที่พักมือแรงนี่ครับ ติดกับบ่อกบ บ่อปูอยู่พุ่น เนี่ยมือแรงนี่มัน หมังอยู่นี่มือแรง ตั้งไฟนี่นะเอ๋ นี่ครับนี่ก็บ่อปูนี่ก็บ่อกบบ่อกบ ใส่นี่ครับเฮ็ดอยู่สวนของครับ ครับใส่ไปรอบ เบ็ดปลาเป็นกบใส่ตะพี่รอบ สุด สุดเลยครับ ตั้งแต่ปูนสุดสายเลย ออกมาใส่นี่ อ่ะ แรงยาวนั่นกันครับสิหมานบ่ ครับ เอ่อยามรอบแรกนะครับในเวลายาม เบ็ดรอบแรกเข้าแล้วเป็นยังไง ติดตามครับหมานบ่น้อมือ เฮ้ย มองนี้ก็สิมีเบ็ดปลา เบ็ดกบ ครับ รับมันไป ถ้ามอง ถ่ายสวนมองนาสวนนี่สิเป็นใช้เบ็ดกบอย่างเดียวประมาณหาหกหลังเนี่ย จะอยู่นี่ใส่ประมาณเกือบ สิบหลังล่องเมืองครับเพราะว่าใส่เทื่อแรกของปีเลย มันกินหมานบ่มันโตบ่แต่ว่าโตนี่เห็นเห็นหลายครับมัน มันใส่เบ็ดมันเห็นกบมันโดดหลายครับ แต่ว่ามันจะกินให้ห้องบ่ขนาดติดตามครับ โอ้ สมุนไหมแพนด้า ลุยน้ำดีครับ เอ๊ะบ่เงียบบ่เอ๊ะ ครับห้องใส่ เป็นคลองคลองรอบที่ประมาณห้าสิบไร่เนี่ยแต่ว่าขุดคลองรอบๆ นี่ โอ้ใส่รอบปูไอ้ตัวนี้ ปูกัน บ่แต่บ่คือสิใหญ่ไปเป็นเพิ่ง สู้หีบบ่ได้ หาคนคนนี้ ไปปูเลย นี่ ถือไปเล่มงาม เดี๋ยวเราติดตาม หลังแรกอยู่หม้องไหนเนาะ ลืมแล้วบ่
รอบรอบรอบ รอบแรกของปี
อืม นี่เบ็ดกบมือ นี่เบ็ดกบครับ เบ็ดปลา หากินครับยุคนี้ มันมวนมันมวนอีกแบบนึง เอาบรรยากาศครับ ไม่ต้องคิดอย่างไร นะครับ ใส่ปูครับ
เอาแล้วนี่เดี๋ยว
เฮ้ยเอาแล้วครับ แต้มแรกแต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว
อีดุ
รุ่นครับอีกเบิ่งไปดู
ไอ้ดุว่ะ ไอ้ดุใหญ่ว่ะ
โอ้ ดุกหน้าครับ ใส่สวย
โอ้เสร็จสวยเลย โอ้
เดี๋ยวโอ้ ปลาดุกหน้าครับเอาแล้วครับแต้มแรกครับ
โอ้โห เหลือง
มาละมาละแต้มแรก
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ปลาดุกหน้ามัน จะวางไหนนะครับปลาดุกหน้ามันก็ใหญ่นี่ประมาณนี้นะครับผมว่าปลาดุกหน้ามัน
โอ้แต่ใส่สวยใส่สวย
นี่
โอ้
นั่นแหละ ครับปลาดุกหน้า
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้มา
ใส่ปลาดุกหน้าครับมันก็ประมาณนี้ครับ
ค่อนข้างที่มาตรฐานอยู่ตัวนี้ โอ้ มา
เอาครับ แต้มแรก ติดตามครับแต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้วนั่นน่ะโอ้ โอ้ได้ครับกำลังเบิ่งกำลังสิเฮ็ดหม่อง นี่ครับใส่ปูเป็นเฮ็ดเป็นรอบตะกร้า มาครับกำลังเบิ่ง
มือใส่เบ็ดสองอย่างทั้งใส่กบทั้งใส่ปลา
ได้ เอาแต้มแรกครับติดตามครับมาแล้วแต้มแรก
นี่คือ
ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่มันบ่ใหญ่ปานใดครับปลาดุกหน้าครับว่าปลาดุกหน้ามันก็
โอ้ คือว่า
ถือว่าโอเคครับ ติดตามต่อครับนี่หล่อนครับมึง
เฮียมาเฮียมา
ใส่คู่กันเลยอันนี้กบ
เฮียมา
ปลา ใส่คู่กันเลยครับ เงี้ยก็ กี่เดียน เป็นกบครับ ยามมาได้ประมาณจักหลังละ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สามหลังสี่หลังเนาะ เดี๋ยวติดตามกันยาวๆครับคืนนี้ครับ ได้รุ่นแต่ว่าเป็นกบนี่ เป็นจะได้รุ่นรุ่นก็ป่าแต่ว่าป่ามากกว่ามัน เอา ติดตามต่อด้วยครับ เอ๊ะ อ่าคือ นี่ครับไม้ ใส่ปลากับเบ็ดกบ คูณไว้เลย เบ็ดกบอยู่นี่ ปลาใส่คูณไว้เลยครับ ถ้าไม้สวยคงมาไม้ โอ้เอาละครับยามเบ็ดกลับมาครับหลังไฟ บรรยากาศทั้งที่
โอ้
น่าสัมผัสครับ
อยู่
มัน
ไอ้คนนี้เช้าพุ่นล่ะ
มันนี่ ยุ่งเทียบวิชานะผมว่าแต่ว่ามันก็ ผมว่ามีความสุข แบบหนึ่งครับแบบนี้ครับ หาอยู่หากิน บรรยากาศ นี่ครับ โอ้สมุนกันด่าน้ำเนี่ย กัดกองไฟ
ตัดตัดออกมาอยู่ด้วย
แต่ว่า เตรียมมาอยู่เขากับเกียร์แต่ว่ากันบ่ได้ จี้เขากินแล้วมื้อนี้
ไปตาม
เอา โอ้ผ่านเสือ
รอยามเบ็ดครับ
รอจำเบ็ดบ่นี่ นี่ครับ บรรยากาศ ที่หน้าอยู่สวนครับอยู่สวนมื้อนี้อยู่สวน
ก่อนมัน เอารอติดตาม
ลองติดตามครับ ไปครับยามเบ็ดรอบสองครับ พันเอ พันเสือกับได้ย่างไปก่อนแล้ว ผมผมนำหลังครับผมยามเบ็ดตามหลังไป ไปยังไงติดตามครับ โอ้แต่ว่า บอน ปลานี่ ตัวนกหลายหลายครับนกแล้ว บ่กินครับ นกเขา ยัง ปล่อยไปธรรมชาติครับ ไปยามไปน้ำกันครับ รอบแรกเลยปลาดุกมา ไปยามไปน้ำกัน นี่ครับเป็นไง เสือ คือบ่เสือ เดี๋ยวนะ
อ๋อมีตัวมีตัวมีตัว
ฮะ
มีตัวมีตัว
ใส่
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น นั่น
โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ นั่นครับเห็นบ่ครับเอไฟออกเสือไฟออกนั่นครับเป็นบนไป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 
มามามา
โอ้กบหน้าโอ้เตรียมเลยครับโอ้หมัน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 
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย นั่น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 
หมันหมันหมันครับหมันหมันหมัน
เอาละ เอาละมาแล้ว
กบ
เบ็ดลัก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 
กบหน้าครับรอบแรกของปีมันก็โตประมาณนี้แหละครับมันบ่ใหญ่ปานใดครับ
เอาละ
ใส่โซ่ พี่น้องดูกบหน้าครับ
เอาละ
พ่อพ่อได้ปนอยู่ โอ้
เอาละเอาละเอาละเจ้าเจ้าเจ้า
เอาละ คืออยู่คือรอบสองคืออยู่
สองกบมาเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยกบหน้าวะ
กบมา กบมา
โอ้ ใส่สูใส่โอเคโอเค ไปขออนุญาตเก็บก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เงี้ยกันใส่เงี้ยกัน
ไปปลดกบแล้วก็ไปแล้วครับติดตามต่อครับ นี่ครับได้ กบหน่อยตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งครับรอบสอง เดี๋ยวติดตามต่อครับ เดี๋ยว เบิ่งเบ็ดก่อน แต่ว่า โอ้ว่าแล้วครับไม้ไม้นี่มันติดคือเพราะว่าได้ยินเสียงกบห้องนะ ทึ่งโดดยางมาเห็นเบิ่งมั่นเบิ่งหยังมันโดดหลาย ไปครับตาม พันเสือไปครับพันเสือ ย่างไปก่อนแต่ว่าผมน้ำหลัง เบิ่งแต่ข้าแต่ เมื่อกี้ลูกมันมาเอิ่นได้ยาก ได้มาทีหลังเมื่อกี้ได้กบเอากบไป ไปเอานะ ไปครับเบื้องหลังต่อไปไปพันนี่ เมื่อกี้ลืมเอาถุงไอ้มาใส่เลยไปเอาถุง หลังนี้เป็นไงหลังนี้ หลังนี้บ่คือว่าหลังนี้ ไปครับติดตามต่อนะครับเงาๆโอ้มันมันเด้อมัน ฮะ ใส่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  ใส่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  มี มึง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  ตัวนี้ไงเลยตัวนี้ตัวนี้ไงเลยตัวนี้ไงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊อด มัน
เอาละเอาละอยู่แล้วอยู่แล้ว
ตัวนี้สวยสวยสวยโอ้
เอาละ
เอาแล้วครับหมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว เอ๊ะว่าแล้วครับมังไหม มันเป็นกบคล้องกบ
โอ้ตัวนี้
อยู่สวนครับโอ
โอ้ ย้
ดูดิโอ้
นี่สวยเลยตัวนี้
ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไอ้ตัวนี้สวยวะ
ใส่ใส่ใส่
เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหสองแต้มสองแต้ม
อันนี้นี่ครับแต่มึงโอ้โห
สองแต้ม สวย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 
สุดยอด
เอาละครับอุ้ย รอบแรกมารอบแรกของปี
โอ้โห
ลองเบิ่งนี่นี่
ป้าใส่ใส่ไรรอบแรกของปีโอ้แบกกันถึงหมด
เฮ้ยเจ้าวะ
รอบแรกของปีซ่อมมือซื้อครับซ่อมก้อนเขาเขียว ผมว่าอยู่ว่ามันโดดลงเอไอเสือ ว่าอยู่เห็นมันแล้วมันโดดกันโดดตุ้มตุ้มตุ้มห้อง ตอนมันตกห้องว่าสัน
มาใส่
มันสิไปอยู่ซ้ายมันก็อยู่น้ำคลองนี่แหละมันบ่ขึ้นไปอยู่ป่ามันหรอก
มาใส่เบ็ดปลามันโหดหลายนะ มาลองเบิ่ง
เออเอาวะ
มันเรามันเรามันมัน
มันเรามันพ่อได้ปน ลูกหน้า ลูกหน้าก็ใส่สวย กบ สองตัวเอ้ารอบแรกครับ มัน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  คือคือคือ
มันประสบความสำเร็จแล้ว
จอดว่ะ ติดตามต่อครับ
ตามตัวตามตัวดูคนสำเร็จดูคนสำเร็จ
โอ้ถือว่า ถือว่าซ้ำนี่ก็โอเคแหละครับเพราะว่า ใส่รอบแรกของปีทดลองเบิ่งว่ามันเป็นไงเออคือคือคือ
สวยว่ะ
สวยสวยสวยไป
ไปไป
โอ เคครับ เมื่อกี้ยามข้างหน้าที่ใส่ไปกบไว้ใส่หกหลังครับแต่ว่าได้มากบสองตัว วันนี้สิไปยามข้างหลังเบิ่งมานี่ ยังตอนนี้กำลังยางมาข้างหลังกัน โอ้สุดยอดครับหมานหมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่ โอ้นึกว่ามัน แต่มันมีตัวมาบอกว่ามันโดดตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ต้องติดว่ะ เมื่อยเลย โอเคครับติดตามต่อครับจามไปยาวๆเลยบานเนี่ย แบตก็สิหมดได้เลยนี่ เอ้ย ไปลุยต่อ ตาม ท่านเสือไปครับ ผมก็สิงแหละครับยัง ท้ายกล่องน้ำป่นนี่ครับ ไปลุยน้ำกัน เบิ้ง มันมีมุมที่ว่า มวนมุมหนึ่งมันบ่ได้ลำบากนะครับ ไปถึงแล้วไป
เก็บปลาพร้อม
นี่นะครับ อันนี้อยู่นี่ก็ที่ใส่เบ็ดป่าพร้อมเบ็ดกบพร้อม ไปพร้อมกัน โอ้สุดยอดเลยเมื่อกี้ ว่าโอเคครับบ่ผิดหวัง กบโดดเห็นบ่ กบโดดครับ นี่หลังแรกฟังพี่ ฟังพี่สิเป็นไงเนาะฟังแต่ฟังฟังพี่น้ำไหลครับ น้ำไหลกบมันสิบ่ค่อยขึ้นมากิน แต่ฟังพุ่นนี่โอ้ยบอกตรงเลยว่า เหมาะเลยครับใส่เบ็ดกบ ไปลุยต่อครับ เบ็ดใส่บ่หลายครับมื้อนี้ประมาณ ยี่สิบยี่สิบหลังเลยบ่เนาะ
ยี่สิบหลังสามสิบหลัง
อืมบอกว่าล่องทดลองใส่เบิ่งก้อนเข่าสีเขียว เป็นจังได
เขา
นี่ก็ หน้าเขาครับเฮ็ดหน้าเขา หน้าเขาเจ้าของนี่แหละ หน้าเขา นี่ก็เป็นคลองเพราะว่าขุดคลองล้อมล้อมทีไปหมดเลย กบกับปลาน้ำน้ำมากมาอยู่นี่หมด ใส่เอา หากินครับ
ที่ใจห่างกันเลย
จำได้บ่ ใส่ห้างแท้ เป็นไง
ผมสร้างเป็นหนึ่ง
เงียบ กบมันเงียบว่ะทั้งที่น้ำมันไหล เงียบ แต่วันปลาดุกได้มุมพุ่นปลาดุกพุ่นครับ รอบแรกปลาดุกในมุมพุ่น
นี่นี่
กบปลาดุกกบ
นี่ นี่กระโดดดูอย่างแรง
มันแรงโดดดูเนาะ
อยู่ได้จริง
โดดว่างไอ้มือนั้นผมเอาปลาขอนนี่ครับมันบ่เห็นนะครับ ผมเอาปลาขอนอยู่ หน้าไอ้น้ำมันแห้งคอลูกปลาดุกออกหลาย พ่อมันโดดหลายอยู่ครับ เป็นไงล่ะ โอ้ปู
โอ้ยเป็น
ปูเล่นงานเนาะ นี่เบ็ดกบครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบรรดาคันคันใส่รอบปูบ่คือสิเอา หีบไก่เอาไม้ไผ่เสียบหีบไก่มาเสียบเอา
ไปเดี๋ยวอยู่ที่ต่างประเทศเบิ่งหรอก
ใส่เบิ่งครับเดี๋ยวจะ
ปูปู
ติดตามครับว่าสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ว่าการใส่ปูไก่มาใส่เป็นจั่งใด แต่ว่ามื้อนั้นใส่ได้หลายอยู่ครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
เบิ่งขึ้นมาเบิ่งขึ้นมา
สิปูก็บ่เอาใส่ครับเล่นอยู่คลองนี่แหละตายครับครับ
ปูปลา
มันขึ้นงามเขาก็ขึ้นงาม ตอนฝนใหม่ๆนะจับกบกับไอ้พันเสือนี่อยู่นี่ครับ เขาคู่เขาคู่ ได้หลายอยู่
เราติดปลาดุก
หลังนี้หลังหลังนี้ปฏิปดุก นี่ครับหลังนี้เล่นงานปลาดุกเล่นงานไปก่อน นี่ครับใส่หลอกปู หลอกปูก็เฮ็ดยังไง เดี๋ยวต้อง ไป ขึ้นมาเราต้องเอาขึ้นนั่นก็ใส่หอดเสา ใส่โครงไก่ครับเอาโครงไก่ใส่ มันพยายามไม่เถียอยู่ นี่ครับมันเห็นกบ ข้อมันอยู่ดีครับก็ติด ข้อมันครับกบมันอยู่ หลายครับครับ โดดลงครับ น้ำมาฝนมากกันจังซี่นะครับได้หาอยู่หากิน ไปติดตามต่อครับ นะครับยามมาไกลสิหมดแล้วครับ โอ้ แต่ว่าหล่อนหลายอยู่ครับ โอเคอยู่หรอกเว้ย ใหญ่ ใหญ่ก็เริ่มมีกบหน่อยอันนี้กบใหม่ครับอันนี้กบเก่า กบอยู่ป่ามันใหญ่สิครับแต่ว่ากบใหม่นี่ครับ เอาปน ถูกหน้าได้ ในเมนูครับมือในเมนู ไปอยู่ต่อ แต่ว่าเบ็ดก็สิทิมไว้พุ่นละมื้อเช้าแล้วครับเมื่อเบิ่งอีกที นี่ก็เด็กพอสมควรแล้ว โอ้ไม้นี่สุดยอดนะไม้นี่จะประมาทแน่มื้อเช้านี่ นึบนึบนึบเพื่อผมว่านี่ มันสวยเพราะมันเป็น ห้อง นี่ครับ
แก้มกบสองแก้ม
โอ้โอเคครับ มันมันมัน
กบตัว
มัน
กบ
กบ
สองตัว
สองตัว
ดุก
ปลาดุกตัวหนึ่งครับเอา โอเคครับพี่น้องครับ กัน มื้อเช้าจังไดก็ เลยมายามเลยมันยังกัน มาไทยเบิ่งอีกครับตอนยามตอนเช้า แต่ทางเที่ยก็ ฝนมันลงมันยังก็บ่ได้มายามมันยังก็บ่ได้ไทยเบิ่งก็บ่เป็นหยังครับเจ้ามื้อนี้นี่หมานวะ เคเลยใส่สแลกหรือว่า มันก็พอได้กินครับ บ่ได้ซื้อเขา โอเคเลยครับพี่น้องครับ ติดตามเดี๋ยวบันไหนใส่ปูเบิ่งว่าเป็นไดแต่ว่าใส่ตอนนั้นบ่ได้ไทยเบิ่งนี่ได้หลายครับได้หลายได้จนได้ เป็น ได้ขายพร้อมหมดแล้วครับบ่เหลือกินได้ขายพร้อมหมดแล้วครับปูหน้านี่ โอเคเลยครับ